นะครับ น้องบิวเปลี่ยนไปนะครับ มาเล่นเล็กลงแล้วนะฮะหลังจากวันนั้นตกไปหมดเงินไปประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ไม่พูดไม่กล่าว <laughs> เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ได้ครับได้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 
ใจลง
เอ้ย พี่ไม่ลงรันเวย์ไม่ลงในป่าทำไม <laughs> ลำที่สอง
สัญญาณ
สวยสวย แหม
เมเด
สวยงามสวยงาม
งามครับ
โอ้โห
นี่นะขอใส่สปีดฮอให้ชั่วหน่อย
มาแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ เปิดฟลอร์ด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับ 450L นะครับ น้องบิวเปลี่ยนไปนะครับ มาเล่นเล็กลงแล้วนะฮะหลังจากวันนั้นตกไปหมดเงินไปประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ กับการซ่อมนะครับ วันนี้มาเล่นลำเล็กเลยนะฮะ 450L
ที่เล่นค้าประมาณนี้เนาะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สนามบินกกโกบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆ งงมากเมื่อวานร้อนมากนะครับ แต่วันนี้ก็คือฝนตก ไม่น่าเชื่อว่าจะตกนะครับ แต่รู้สึกว่าแถวทางชลบุรีนะครับ ตกตลอดเลยนะครับลพบุรีก็ มีตกหน่อยนึงแต่พรุ่งนี้น่าจะตกอีก ก็เย็นขึ้นนะครับ เย็นขึ้นเลย กล่องเคบาร์ใช่ไหม เยี่ยมมากเลยเซ็ตได้ดีมากเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บินนะฮะถ่ายแต่คลิปอย่างเดียว <laughs> หาความสุขสนุกสนานมาฝากกับเพื่อนๆนะครับ First flight นะครับ อันนี้ สีชมพูเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
ของใหญ่เขาบอกเลย
ไม่พูดไม่กล่าว <laughs> เนี่ยแหละเนี่ยแหละ มันเป็นยังไง อ้าว CG ไม่ได้แล้วมันยังไง จะอธิบายอะไรให้ฟังมั่งไม่ได้ไหม
ตอนนี้แรงบิดมันรู้สึกจะเยอะเข้าไปมันใหญ่ เราลองเปลี่ยนมาเป็นใบเล็กลง
อ๋อเสีย
ครับ
มันเครื่องบินอะไรเนี่ย
เครื่องบิน ไม่รู้เหมือนกัน
เครื่องบินไม่รู้อ๋อ
นี่เจ้าของก็อยู่นี่
ตัดตามอำเภอใจเลยใช่ไหม
มันเหลือใบห้า
เครื่องบิน F35
อันนี้ของใครเนี่ย
นะนี่
ของใครอ๋อ
ของน้องกู๊ด
ของเด็ก
F35 ของน้องกู๊ด
F35 เนาะ
ใช่ใช่
ที่ไปขันใบไหน
F35 นะตอนแรกเป็นเนี่ยมันเป็น F35 นะมันมีนะมีอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยข้างหน้า
อันนี้แบบได้มาจากไหนเนี่ย
นะครับ
อันนี้แบบได้มาจากไหน
นี่เลย
นู่น
วิศวกร
ตัวแดงๆแบบ
เนี่ยอ๋อตัดแบบนู้นกันมาเป็นแบบนี้
อ๋อให้เหมือนลำนู้น อ๋อให้เหมือนลำนู้น แต่มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะมันเดี๋ยวมันเหมือนตรงไหนวะ
อันนี้ขับกลาง
อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้ขับหลัง
อันนี้คือบินได้แล้ว อ๋อแต่มันดูก็คล้ายๆกันเนาะ
หน้าบีมากเลย
เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
เห็นป่ะ เหมือนจะโอดี เหมือนจะดี
เหมือนจะดี
เพราะว่า
ต้องลองต้องลอง
ลดขนาดใบพัดลง ได้
เออ ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวพุ่งให้
ต้องให้คนปาให้หน่อย
ไปเลยนะ ดูอาการแล้วได้อยู่ ปูปูปูดเลยนะ เฮ้ยหนักจังวะ
หนักเหรอ นี่มีปรับจูนเลยนะ โอ้หนักว่ะ หนัก CG ไม่ได้
ไม่ได้นะงั้นยืม <laughs> พี่บุ๊กวินก่อน
เดี๋ยวรู้ว่าทำไม
ต้องไปแก้ไขใหม่
ยืมพี่บุ๊กวิน
มันเป็นยังไง
แต่มันหนัก
มันหนักใช่ไหม อ๋อหนักคือ CG ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
แล้วใบเล็กแล้ว1,400มันไม่พอไง
อ๋อ ไม่พอนะครับ
ใส่ขับหน้าขึ้นแน่ ไม่แพ้ตรงนี้
เราถ้าเป็น
เออ
<laughs>
ย้ายเลย
ย้ายเลย
ได้ครับได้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  ได้บินเป็นกระดานโต้คลื่นเลยอะ
ตูมาแล้ว โอ้
ไอ้ถือว่าฝีมือไปเร็วนะเนี่ยพูดถึงอะ บินเก่งอ้าวไม่น่าชมเลยอ้าวไม่น่าชมเลย <laughs> ชมปุ๊บตกปั๊บเลยโอ้ ขออนุญาตลงก่อนขออนุญาตลงก่อน ลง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 เฮ้ย
ใจโลไปเยอะเนี่ย
เอ้ย พี่ไม่ลงรันเวย์ไม่ลงในป่าทำไม
กินซ้าย
โอ้หงายท้องอยู่ตรงนู้นเลย หน้าเปื้อนนะครับหน้าเปื้อน เขาแต่งตัวเรียบร้อยนะมาเล่นเครื่องบินดูดิใส่รองเท้าอย่างดีเลยพะวงผ้าใบกางเกงยีนเสื้อยืด สวยงาม มือยังไม่นิ่งนะฮะมือยังไม่นิ่ง ต้องบินเยอะๆนะครับถึงจะนิ่ง อย่าไปใกล้ต้นโพเด้อ low pass นะครับเช็ดหน้าเช็ดหน้า
เดี๋ยวอีกรอบนึง
ไม่เรา มาหลายไฟ
Low pass ครับ low pass low pass สวยๆนะครับ low pass สวยๆมัน low ตรงไหนวะ มันไม่ low เลยวะ <laughs> ได้แล้วเนี่ยเบาเครื่องเลย เดี๋ยวปล่อยเลยผลักคันเร่งปล่อยเลย โอ้ไม่มันไม่เข้ามาในสนาม
เอียงไปฝั่งนู้นเลย
Low pass สวยๆเฮ้ยอะไรวะ นี่ สวยงาม ลำที่สอง
สัญญาณ
ตราบใดถ้ารีโมทเรายัง เร่งสติ๊กไม่ได้
ใบโดนนะใบโดน นี่เอาน้ำมาลองแล้วใช่ไหม
ใช่
ตรง
ลมมาทางนี้
ลมมาจากขวามือ พร้อมไปแล้ว
แตะไม่ได้
สวยสวย
ไปทำที่ขุดมาแล้วใช่ไหม ที่ขุดข้างล่าง
Landing landing เอ้ย landing landing พูดผิดพูดผิดนะฮะ ก็ยังได้อยู่นะลงตามลมด้วย
เปิดปุ๊บ calibrate ปิดรีโมท เลื่อนแท็บ calibrate
เปล่า
ตี
โอ้โหเสียงเบสดังลั่นเลยพี่ ดังมาก แต่ถ้าตกจะดังกว่านี้อีก แบบ ใช่เสียงเบสมันจะดัง แต่ละท่วงท่าวันนี้บิวจัดเต็มนะฮะบิวจัดเต็มน้องบิว รถออกมาครับรถออกมา แหน เปิบ เปิบ เบสตดดังจริง เฮ้ย อะไรวะ
ได้พี่
มันเป็นอะไรเมื่อกี้
ก็ระบบกล่องเล็กเติมให้ครับ
อ๋อมันเติมให้
ก็ระบบกล่องเล็กเติมให้ครับ
อ๋อมันเติมให้อ๋อ สวัสดีครับพี่ธงชัย
สวัสดีครับ
นี่ลำนี้
เอาห่วงขาดก้อนเลย เมื่อกี้มันจะไม่แรงใช่ไหม
อ๋อมันจะไม่แรงเพิ่มอีกหนึ่งก้อนจะได้แรง
ๆผมไปเอาไอ้นั่นมาไง
วันนี้สมาชิกก็มากัน มีสมาชิกมาใหม่อีกหนึ่งคนนะครับที่เสื้อขาวนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ นักบินโบกมือหน่อยนักบินโบกมือ
โอเคโอเค ไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาต take off เปลี่ยน
Take off
Take off take off
Take off take off
โอเคจุดนี้ครับผม โอเค โอเคครับผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะ
เครื่องเปิดครับผม
ฝาเครื่องเปิด โหเขาล็อกไม่ดี
เปิดได้ไงวะเนี่ย ปิดเข้ามา
นั่นน่ะได้ละได้ละโอเคโอเคอ่ะ
อะไรวะ
จะโดดอย่างเดียวเลย
เวลาทำนี่ทำเป็นโอ้โหเป็นวันๆเลยนะ
นักมือกล้องพร้อม นักบินพร้อมช่างภาพพร้อม ผ่าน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  ผ่านแล้วมันด็อกแดกอะ เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาพี่เลี้ยวกลับมา
ผ่านครับผม โอเคครับ สุดสติ๊กสุดยังครับตอนนี้เจ้าแม่ต้นโพก็เล็งอยู่ครับผมเล็งอยู่
พนักงานเก็บเครื่องบินพร้อมยังพร้อมพร้อม
ปาดทีไหมเดี๋ยวมันรู้สึกมันจะเหินเนาะ
มันจะเหินเหรอ
ลมบนครับลมบน
มันมีลมข้างบนพี่ <laughs> มีหลบมีหลบ
คนภาคทำไมวิ่งเร็ว
<laughs>
ต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลามากลัวจะพี่เขาจะบินตาม
สโลพัส เขาจะสโลพัสผ่านมา เดี๋ยวเสียวสนาม
คนเดียวมีคนเดียวเสียวทั้งสนาม
เดี๋ยวสนามเลย ถือว่า first flight เนี่ยเพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จในลำเนี้ย
ขอโลพาสวยๆหน่อย
ไม่มีโลดิกลัวเบาแล้วมันจะแย่เนี่ย
โอเคโชคดี
ได้อยู่ได้อยู่ สวยงามสวยงามพี่
สวยครับ
สวยก็ผ่านครับผม
ผ่าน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 เยอะ
ทำไมถอยอย่างนั้น
ของดีต้องดูตอนลง <laughs> พนักงานพร้อมใช่ไหม
พนักงานพร้อมครับผม
พนักงานพร้อม
เจ้าแม่ยังไม่ฉันเลยครับเนี่ยเจ้าแม่ต้นโพ Mayday Mayday กดหัวมาครับ Mayday Mayday ครับ Mayday
สวยงามสวยงาม
สวยงามครับ โอ้ดีครับยังลงแรงอยู่เลย
โอ้โห
โอ้ดี
โอ้โห
มันจะลงแรงได้ไงวะ เฮ้ยล้อไปก่อนเนี่ย
โอ้
เอาสัตว์
ตัวพักเลย
ว่าลมแรงไปหน่อยเว้ย
ลงอย่างเลงไง
โหล้องออีกแล้ว
แล้วล้อไม่เป็นล้อไอ้นี่ด้วย ล้อแกนของหออ่ะ
เมนชาร์ป
มันงอง่าย เนี่ย
งอแล้วก็ต้องไปนั่งดัดใหม่อีก
ก็ถอดดัดแป๊บเดียว
อ๋อโอเคโอเคไม่เสียหายนะครับพนักงานเก็บฮอไปแล้ว เอ้ยเก็บเครื่องบิน <laughs> ไม่สนใจเลย
นี่จับตัวอย่าไปจับไป
เป็นไงหนักไหม
เป็นไงอุ้ยเป็นไง ไม่น่าไม่พูดไม่จาเลย
<laughs> หนักไง
ไม่จา
หนัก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 อยู่
แม่แล้วบินขึ้นได้ไงเอาลองจับตัวบินขึ้นได้ไงอ่ะ
ตึงเลยอ่ะ
ไม้ทั้งลำอ่ะ
น่าจะประมาณ10 โลเลยมั้ง
ไม้ทั้งลำอ่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เอาลองยกสิ
ลองดูดิ
โอ้ไม้ทั้งลำอ่ะ
แต่ผมต้องยกแขนเดียวอ่ะ
ประมาณสัก5 โลได้
เพราะผมถือกล้องอยู่
ไม้ทั้งลำอ่ะมันจะไม่หนักได้ไงถ้าเป็นโฟมแล้วบินฉิวเลยเนี่ย
นะ แต่ผมลองถือดูดิ
ไม่อัด
อันนี้ไม้ทั้งลำเลยอ่ะ
ถ้าเป็นโฟมมาบินฉิวเลยเนี่ย
โอ้หนักว่ะ
นี่เป็นไม้
นี่ มันหนักตัวนี้เนี่ย
เออมันหนักไอ้นัก
ไม่หนักใช่
มันหนักไอ้นักบินเนี่ยแหละพี่
หนักเท่าไหร่หรอกโอ้โหขาดแล้วบินไม่ได้
เออ โอ้
พี่ใช้ไม้อะไรเนี่ย
หนักไหมล่ะ ก็ไม้ไอ้นี่ปีกนี่มันก็ไม้มันสำหรับน้ำมันนี่ก็ไม้นี่ก็ไม้หมด
โหหนักกว่าปวดแขนแล้ว
เออ
โอ้ปวดแขนน่ะ
ก็บอกว่าถ้าล่วงมาโดนคนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ
เออ ใช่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 
เจ็บ
เออแล้วดูมอเตอร์
เออโอ้หนักมาก เฮ้ยเฮ้ย
แต่มันบินนิ่งนะมันหนักอ่ะบินนิ่งแต่ว่าลงทะเลจะไล่น้ำมันหน่อย ถ้าบินไหนถ้าบินปล่อยมือได้มันจะบินดี
ใช่
ดูไว้ตรง
อ้าว มันไปทางนู้นว่ะ ตกใจ
กับที่
เข้าไปดูใน Facebook เลยเข้าไปถาม
มันตั้งสติ๊กคันเร่ง
อ้าวบินหัวคนบินแล้วเว้ย ลงได้ละ
40เป็นร้อยอ่ะ มันหมุนไม่ถูกอันนี้เลยนะเหมือนคันเร่งมันเปิดไม่สุดเนาะ
คือมันเร่งไม่ต้องเร่งร้อยอันนี้เร่งแค่40ไม่ต้องไปแล้วอ่ะ
อืม สวยงาม
ขออนุญาต take off เปลี่ยน
take landing landing landing
เอาล้อแตะหลังนะไม่แตะไม่ได้นะ
สวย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 
ไม่ได้เลย
โอ้โห
กล้องอะไรเขินกล้องเลยพี่เอาไหมล้อหลังลงนะ
เอาล้อหลังลงก่อนสวย
เหมือนเมื่อกี้เนี้ย หรือว่าเลทไวเกิน
ๆโอ้โหไม่ยอมลงเลย
เดี๋ยวว่าพอ
เร็วนะ
ตอนนี้ลงแล้วล่ะตอนนี้ลงแล้วล่ะน่าจะลงแล้ว
มีลมมีลม สวย
สวยงาม โอ้กี่รอบวะเนี่ย เออ
อันนี้แค่ขึ้นอันนี้แค่ตอนขึ้น
อ๋อ
ผมรู้เลยพี่เชื่อใจ
ไม่ใช่เขาเจอขี้วัวอยู่ตรงนั้นเขาเลยหลบก่อน นะเขาเจอขี้วัว <laughs> อันนี้ของจริงละขึ้นละ สวยงาม สวยงามสวยงาม
นี้ ก็เป็น 2.4
เฮ้ยคนพี่คน
2.4 แต่ ไม่ใช่ 2.4 แต่เป็น
เอาเลยอ่ะ
ก็เหมือนกัน
<laughs>